สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ 15 Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์การ release นะครับหรือการปลดปล่อยหน้าไม้หรือจริงๆแล้วการ release ก็คือการ square หน้าไม้เข้าหาลูกเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่นักกอล์ฟจำนวนมากค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าจริงๆ แล้วตัวเองต้องการที่จะ release ไม้ยังไง เป็นเรื่องยากที่จะตอบนะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วนะครับใน PGA Tour นะครับคนเก่งๆนะครับ release ไม้ได้เป็น3 pattern ใหญ่ๆนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะการจับไม้มือขวา นะครับ ให้สมมุติว่านักกอล์ฟทุกคนนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะจับ grip มือซ้ายที่ค่อนข้างที่จะ neutral นะครับอยู่แล้ว ลักษณะ grip มือขวาจะเป็นตัวบ่งบอกว่าท่านต้องการที่จะ release ไม้กอล์ฟแบบไหนนะครับ เรามาดู grip แบบแรกนะครับ ที่เราเรียกว่า neutral grip ก่อนเป็น grip ที่ดีนะครับ ตัว V นี่ก็จะชี้อยู่ประมาณระหว่างจมูกกับไหล่ขวานะครับประมาณหูขวาเนี่ยนะครับ การที่จะ release pattern แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการ release ปกติ เมื่อการผมขว้าง นะครับ เหมือนกับผมตีมือเข้าหากำแพงหรือตีมือเข้าหาเพื่อนนะครับ การ release ก็จะ release ออกไป เหมือนกับจะเป็นการปลดปล่อยมันปกติเป็นลักษณะเป็นการ release แบบ ขว้างแขนนะครับขว้างลูกบอลออกไปแบบนี้ นะครับ ปกติได้เลย เนื่องจากว่าความสัมพันธ์นะครับของมือขวากับหน้าไม้เป็นในลักษณะ square นะครับ ผมจับ grip neutral ผมปล่อยแขนสบายก็จะเห็นว่าหน้าไม้มัน square เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะ release มันลักษณะ neutral ได้เลย เป็นการปลดปล่อยตามปกติอย่างนี้ได้เลย ซึ่งก็เป็นการ release pattern หนึ่งนะครับ ลักษณะ grip ต่อมาคือลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ weak นะครับ และเป็น weak ที่เรารับได้นะครับ ก็คือชี้อยู่ประมาณจมูกเนี่ยนะครับจะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างหน้าไม้กับมือผมเนี่ยนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปิดถ้าผมสบายมือผมลักษณะการจับไม้แบบนี้จะเห็นว่าหน้าไม้มันเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับลักษณะหน้าไม้เปิด เราจะต้องจัดการให้ condition ของมือนะครับ มือตามเราทำงานแตกต่างกันนะครับ ถ้ามันเปิดผมก็จำเป็นที่จะต้องคว่ำมันนะครับ เพื่อที่จะให้มัน square นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มี grip ที่ weak นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องคว่ำไม้กอล์ฟมากกว่าปกตินะครับ ลักษณะแบบนี้ release pattern ของพวก weak grip นะครับ weak มือขวาก็คือเป็นการคว่ำมันลงมาหาลูกนะครับอย่างผมคว่ำมันลงมา เนื่องจากว่าความสัมพันธ์นะครับ ของหน้าไม้กอล์ฟของผม ผมจำเป็นที่จะต้องคว่ำเพราะฉะนั้นผมจะไป release แบบ grip neutral ไม่ได้ถึงจะทำให้หน้าไม้เปิด ผมจำเป็นที่ต้องคว่ำมันลงมา ถ้าเกิดท่านเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่มี grip ที่ weak นะครับ ให้รู้สึกว่าท่านจะต้องคว่ำลงมานะครับ ในการที่จะ square หน้าไม้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ และกอล์ฟจำนวนมากที่จับ grip weak มีมากมายนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น release pattern ของท่านเพียงแต่แค่ว่ามันจะไม่ใช่ลักษณะปกติเหมือนแขน neutral นะครับ และ grip ต่อมาอีก grip หนึ่งก็คือ grip ที่ค่อนข้างที่จะ strong นะครับ ก็คือ V เนี่ยชี้ประมาณไม่เกินไหล่ขวานะครับ แบบนี้แบบนี้ไม่เอานะครับ อันนั้นเยอะเกินไปนะครับ V เนี่ยชี้ไม่เกินไหล่ขวาจะเห็นว่าความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างมือของผมกับหน้าไม้นะครับ จะเป็นลักษณะที่ปิดถ้าผมปล่อยแขนธรรมดาหน้าไม้ก็จะปิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่จะต้องเปิดมันนะครับ เพราะฉะนั้น release pattern นะครับของคนที่จับไม้ strong ก็เป็นลักษณะโยนไม้กอล์ฟขึ้นเนื่องจากว่าหน้าไม้มันปิดอยู่นะครับ เราจำเป็นที่ต้องใช้มือในการที่จะขยับมันเปิดมันเล็กน้อยนะครับ ในการที่จะ release ขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นลักษณะลงมามีลักษณะมือที่ค่อนข้างหงายสวนทางกับหน้าไม้ที่ปิดนะครับ แล้วก็โยนขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้น release pattern 3 อย่างนะครับ work ได้หมดนะครับตราบใดถ้าเราไม่ไป twist หน้าไม้เปิดปิดนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของ grip นะครับ เป็นเรื่องของหน้าไม้ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ท่านต้องเข้าไปดูนะครับ release pattern ที่ดีของทั้งลักษณะ 3 grip หน้าไม้จะค่อนข้างที่จะอยู่นิ่งและ stable นะครับ ไม่พลิกไปพลิกมานะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจลักษณะ grip มือขวาตัวเองนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหน release pattern ให้ match กับมันนะครับ ท่านสามารถเป็นนักกอล์ฟที่ดีได้เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟคนไหนนะครับยังมีปัญหาไม่เข้าใจนะครับ ว่าลักษณะ grip ของฉันเนี่ยฉันจะต้องมี release pattern แบบไหน สามารถถามมาได้ตามไลน์ด้านล่างนะครับแต่ถ้านักกอล์ฟคนไหนสนใจที่จะเรียนกอล์ฟกับผมในตัวต่อตัว สามารถติดต่อมาตามไลน์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับ วันนี้ขอขอบคุณ Adidas Golf Thailand และนี่คือรายการ 15 Club สนับสนุนร้าน Golf First ชั้น 2 ธนิยะพลาซ่าที่สนามไดรฟ์ธนบุรีถนนพระราม 2 ครับ